ตอนที่หนึ่ง เมื่อผมต้องแต่งงานกับเพื่อนร่วมห้อง และเด็กผู้หญิงคนนั้นและเป็นคู่กัดฟ้าประทานที่อยากจะรับมือซะด้วย เอาแล้วเดินมาแล้ว ถ้าหากว่าเรื่องแต่งงานของพวกเราสองคนหลุดไปถึงหูคนอื่นแล้วก็ ฉันจะเจือนายซะ แค่เจอหน้ากันโรงเรียน เหมือนเธอคิดจะบวกผมอย่างเดียว ใจดีนิสัยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เข้าโรงเรียน ถ้าเลี่ยงได้ผมไม่อยากจะเข้าไปยุ่งหรอก แต่งงานกันซะ ไม่แต่งครับ ปู่ของผมกับย่าของอาคานิเป็นรักแรกของกันและกัน แต่ด้วยเหตุผลทางบ้านจึงไม่สามารถแต่งงานกันได้ ความลำบากเลยมาตกที่หลานที่ไม่ได้รู้เหี้ยอะไรกันเลย โอ้ย ให้ตายเถอะ ให้แต่งงานกับยายนี่พูดตรงว่าตลกไม่ออก ถ้าผมปฏิเสธการแต่งงานปู่ว่าจะยกกิจการให้หมาดูแล เจอไม้นี้ โอ้ย เจ็บจี๊ดใครจะกล้าขัดขืนล่ะ บ้านปลูกใหม่ให้ทั้งสองอาศัยโดยเฉพาะ ต่อจากนี้ก็ปล่อยให้หนุ่มสาวทำกิจกรรมตามอัธยาศัยนะจ๊ะ ให้กินอยู่กันสองต่อสองกับตานี่เหรอ เอาคู่กัดสองคนมาพักอยู่ด้วยกัน ถ้าชีวิตผ่านไปอย่างสงบสุข ก็บ้าแล้ว จานชามที่กินเสร็จทำไมนายไม่ทำไมนายถึงไม่ล้าง เมื่อวานก็เวรของนาย นายไม่ใช่หรือไง อร่อยใช่ไหมล่ะ ก็งั้นนะ ปากแบบนี้งั้นก็ไม่ต้องทานนะคะ แต่อ่างฉันเหรอ หักนิ้วดีไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เตียงมันแคบเฟ้ย ให้ทำยังไงฟ้า เฮ้อ ทุกวันราวกับชีวิตในสนามรบ ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งเดือน แต่เหมือนชีวิตของเราสองคนกำลังจะเป็นศูนย์ เขินไปว่าแบบนี้จุดจบคงไม่พ้นหย่ากันแน่ และถ้าเราทำตามสั่งของยายไม่สำเร็จขึ้นแล้วก็เดือดร้อนอีก ฉันก็เหมือนกันนะฟ้า ถ้าไฟบังคับให้เราต้องหาทางใช้ชีวิตด้วยกันให้ได้ งั้นลองหาวิธีพบกันครึ่งทางดีไหม ถึงไม่อยากจะยอมรับแต่ก็เห็นด้วย เรื่องวิธีการเอายังไงล่ะ อืม งั้นเราสองคนต้องทำข้อตกลงร่วมกัน เพื่อไม่ให้พวกเราเกิดปัญหาความเครียดสะสม ก่อนอื่นขอเริ่มจากปัญหางานบ้านก่อนเลยนะ ตั้งแต่แต่งงานเข้ามามีแต่ฉันคนเดียวที่เป็นคนจัดการทั้งหมด ใครบอกว่าไม่ทำ ฉันแค่จะทำจะใช้กองไว้รวมๆไว้ก่อนแล้วค่อยทำรวดเดียวเฟ้ย ถ้านายเอาจานมากองไว้แบบนั้นแมลงมันก็มาไต่สิ ของแบบนี้ต้องล้างทุกวันนะ ครับผม จะว่าไป เอ่อ เหมือนเคยอ่านผ่านที่ไหนสักแห่ง จนไม่ อืม จงไม่ลืมที่จะขอบคุณแฮะ ความเหนื่อยยากของผู้นั้น ทำแบบนี้ได้ความสัมพันธ์ของเรา จะพัฒนาไปได้ด้วยดี อย่างเช่นพูดขอบคุณนะ ประมาณนี้ใช่ไหมะ คิดว่าน่าจะใช่แหละมั้ง งั้นต่อไปนี้ถ้านายทานอาหารของฉันแล้วก็ นายต้องบอกว่าอร่อยจัง ต่อให้ความจริงรสชาติงั้นๆก็ต้องพูด ต้องพูด เรื่องต่อไปที่จะต้องจะต่อรองคือ เธอต้องอดทนเวลาที่ฉันเผลอจับเนื้อต้องตัวเธอยามวิกาล หมายหมายความว่าจะจะให้ฉันอนุญาตนายก่ออาชญากรรมทางเพศงั้นเหรอ ไอตัวลามก เป็นสามีภรรยาแล้วมันจะเรียกว่าก่ออาชญากรรมได้ไงเล่า ซื่อบื้อจริงๆ เตียงก็เล็กนิดเดียว จะห้ามให้แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้ที่ไหนกันเล่า จะยอมก็ได้ พวกเราสองคนเริ่มพัฒเริ่มพยายามปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันได้ราบรื่น วันนี้อะไรวันนี้อาหารอร่อยจังนะ จะจริงเหรอ อืม ซื้อของฝากมาให้ รับไว้สิ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตที่มึงชอบอ่ะ นายรู้เรื่องของโปรดฉันด้วยเหรอ ซื้อ เห็นสมุด friendship ตอนปีหนึ่งเขียนไว้นะ จะจำได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ แอบไปเปิดดูสมุดดูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้แอบนะ ยังไงก็ตาม ขอบคุณนะ ที่ซื้อมาฝากนะ แต่น่ารักชะมัด วันนี้เป็นเวรนายก็จริง แต่จานมันเยอะมาก เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ขอขอบคุณนะ ช่วยๆกันจ้า การใช้ชีวิตของพวกเราพัฒนาไปในทางที่ดีมาก จากการปรับตัวเข้าหากันของเราทั้งคู่ นัดเจอไปซื้อของทำอาหารเย็น ตอนกลับจากโรงเรียนด้วยกัน ก็เหมือนจะทำให้เธอเปิดใจกับผมมากกว่าเดิมนะ อยู่มาวันหนึ่ง ไข้ขึ้นสูงมาก เพราะเธอหักโหมติวบทเรียนจนดึกทุกคืนงั้นเป็นแบบนี้เลยเหรอ ฉันจะกลับไปทบทวนบทเรียนต่อ อย่าฝืนเลย พักผ่อนเถอะ ถึงฉันไม่อยากทำก็ตาม แต่ฉันต้องทำ ฉันมีความฝันที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ ความฝัน ฉัน ฉันอยากจะเป็นหมอ ฉันอยาก ถ้าฉันยอมตกลงแต่งงานกับนาย ย่าบอกว่าจะออกค่าเล่าเรียนให้ทั้งหมด เพราะแบบนี้นี่เอง นายน่ะเจ๋งนะ แทบไม่ต้องอ่านหนังสือ แต่ผลการเรียนก็ออกมาดีตลอด ถึงฉันจะพยายามตั้งใจอ่านหนังสือแค่ไหน ก็ไม่เคยชนะได้สักที มันเลยน่าเจ็บใจนี่แหละ มันเป็นความสามมันเป็นความเทพส่วนบุคคลนะครับแต่เธอแพ้ฉันมันก็ปกติอะนะ คำพูดคำจากวนโอ้ยเนี่ยแนวนี้ และฉันเกลียดและเหม็นที่นายนายโอ้ย เกลียดและนายที่สุดเลย แต่จริงๆแล้ว ฉันก็ปลื้มนายตรงส่วนนั้นแหละ โรงพยาบาลที่เปิดทำการถึงดึกน่ะน่าจะน่าจะมีอยู่นะ ให้พาไปส่งไหม ไม่เป็นไร นายไปนอนก่อนเถอะ พรุ่งนี้ นายมีเรียนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอืมพระเอกคงกินโลกทำกันอย่างนี้เลยครับน้องๆ เรื่องเรียนนะช่างมันเถอะอะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปส่งเอง ภรรยาฉันกำลังย่ำแย่ขนาดนี้ จะให้มือเฉย ไปดูดำดูดีหรือไง นายดูแข็งแรง มากกว่าที่เห็นสภายนอกนะ หลังจากเข้าโรงหลังจากเข้าโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์ เธอก็กลับมาปกติเหมือนเดิม มั้งนะ จะพูดว่าเหมือนเดิมมันก็พูดได้ไม่เต็มปาก เอ๊ะ มีมีอะไรหรือเปล่า มันไม่ถูกต้องนะ นายมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแล้วแท้ๆ อย่าไปกระหนุงกระหนิงกับสาวๆคนอื่นสิ หมู่นี้มุมมองไหนภรรยาผมก็น่ารักสุด